วันนี้ที่มาได้มอบทุนการศึกษาให้กับเด็ก ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะวันนี้ กนกพรเดชเดโชนายกของพี่น้องประชาชน มาขอบคุณในนามของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะคณะนสเก้าผู้บริหารระดับสูงได้มาเยือนจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ผู้บริหารนายกรองนายกที่ปรึกษาเลขาผอ.โรงเรียนทุกโรงเรียนนะคะคณะคุณครู ผู้ใหญ่กำนันแพทย์สารวัตรพี่น้องประชาชน ในจังหวัดนครศรีธรรมราชขอบคุณคณะสื่อมวลชนทุกแขนงที่ได้ให้ความสำคัญกับวันนี้ที่นสเก้ามีจิตที่จะมาร่วมกันเพื่อจะให้ทุนการศึกษากับเด็กเยาวชนวันนี้นะคะกลับเรียนว่า วันนี้ได้จัดมาจากโรงเรียน ทุกโรงตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมนะคะเด็กคนที่เรียนเก่งเรียนดีแต่ไม่มีทุนการศึกษานะคะกลับเรียนว่าทางโรงเรียนเองนะคะก็ได้คัดสรรและดูความประพฤติของเด็กตั้งใจเรียนนะคะบางคนก็คุณพ่อคุณแม่ได้หย่าร้างบางคนก็อยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแต่เด็กในวันนี้เป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าเป็นรั้วของชาตินะคะขอให้ลูกเองเนี่ยตั้งใจวันนี้ลุงลุงป้าป้าน้าน้าอาอานะคะได้รวมกันมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กจำนวนสองร้อยทุนทุนละ หนึ่งพัน บาท เป็นทุนการศึกษาที่ทางนสเก้าทั้งหมดนะคะได้ร่วมกันจริงๆเราเองเนี่ยได้จัดกิจกรรมเนี่ยจะทำทั้งสี่ภาคแต่กลับเรียนว่านครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นจังหวัดแรกของนสรุ่นเก้านะคะให้พี่น้องได้รู้ว่านครศรีธรรมราชเราเป็นเมืองพาหุเราเป็นเมืองวัฒนธรรมเรามีประชากรเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนกว่ากว่าคน เรามีทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสามอำเภอ แล้วก็มี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หมู่บ้านในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเรามีเขาป่านาเล แล้วอีกส่วนหนึ่งก็นายกเองก็ในนามของมูลนิธิวิฑูรย์เดชเดโชนะคะก็ได้มอบให้กับพี่น้องประชาชนเมื่อวานก็น้องปุ๊กเองได้มอบกระชังให้สามแสนกว่านะคะ ขอขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนด้วยปรบมือนะคะ แล้วก็นายกเองในนามที่เป็นเจ้าภาพในนามที่เป็นพี่น้องประชาชนคนดึงเป็นคนนครในนามของมูลนิธิวิฑูรย์เดชเดโชทั้งหมดนะคะก็ ห้าหมื่น กว่าบาทนะคะก็ให้บุญกุศลในครั้งนี้นะคะ ได้ย้อนกลับไปหานสเก้าที่ได้มาทำบุญกันในครั้งนี้ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนแล้วก็ขอให้รวยได้สวยทำธุรกิจขอขอให้เจริญรุ่งเรืองและขอบคุณขอให้พระบรมธาตุและหลักเมืองนครศรีธรรมราชจงดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องที่มาไอ้ไข่วัดเจดีย์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้คุ้มครองท่านจริงๆขอให้รวยสวยตลอดไปค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
พี่น้อง ชาวนงสนะครับก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับมา พูดคุย นะครับกับ ทางผู้บริหารของ นครศรีธรรมราชแล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษา แล้วก็น้องๆนักเรียนนะครับที่วันนี้ได้ มารับทุนจากพวกเราชาวนงสเก้า นะครับซึ่งที่มาที่ไปก็อย่างที่ท่านนายกต้อยได้พูดไปนะครับนะ ที่เรามาเพราะนายกนายกต้อยชวนพวกเรานะซึ่งก็เป็น ข้าราชการบ้างนะเป็นผู้บริหารเอกชนบ้างเป็นเจ้าของกิจการเป็นนักธุรกิจบ้างนะครับมาทำ กิจกรรมเพื่อสังคมนะฮะซึ่งก็พี่ต้อยก็ชวนพวกเรามาเราก็อยากจะมาอยู่แล้วนะก็เลยมานะแล้ววันนี้ก็มามอบทุนให้กับน้องๆนะซึ่งเงินทุนที่มามอบให้ส่วนหนึ่งก็เป็นของรุ่นนะอีกส่วนหนึ่งก็เป็นน้ำใจจาก พี่ๆน้องๆที่ได้บริจาคช่วยกันมานะครับก็ได้มาประมาณ สองแสน นะครับก็มามอบให้กับพวกเรานะครับ ถึงแม้ทุนอาจจะไม่มากนะครับแต่ก็จะช่วย ในเรื่องการศึกษาของน้องๆได้นะพวกเราก็อยากจะเห็นน้องๆนะครับ ตั้งใจเรียนนะครับ แต่ถ้าเรียนแล้วไม่เก่งก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าการเรียนก็เป็นเพียงความรู้พื้นฐานที่จะไปใช้ในการ ประกอบชีพประกอบอาชีพหรือใช้ชีวิตหลังจากจบการศึกษาไปแล้วนะครับ การสำเร็จในชีวิต การศึกษาก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นน้องๆที่มาวันนี้ถ้าเรียนไม่เก่งก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้ ตั้งใจ ตั้งใจแล้วก็เป็นคนดีของสังคมนะครับผมคิดว่าพวกเราที่มาในวันนี้ก็จะ มีความภาคภูมิใจนะครับที่ที่จะช่วยเหลือทุนการศึกษาให้กับน้องๆไปช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวนะครับก็คงจะ ประมาณนี้นะครับนะฮะวันนี้ก็พวกเราก็มาทำกิจกรรมเป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกอย่างที่พี่ต้อยว่านะครับในครั้งต่อไปก็จะไปภาคเหนือไปภาคกลางไปภาคอีสานบ้างนะครับก็ขอขอบคุณ ในเป็นตัวแทนของของ นสเก้าขอบคุณนายกต้อยนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับที่ต้อนรับคณะเราตั้งแต่เมื่อวานนะครับด้วยความอบอุ่นและก็อะไรอย่างอิ่มอร่อย <laughs> อย่างมีความสุขสนุกสนานนะครับก็ซาบซึ้งบรรยากาศของนครศรีธรรมราชเป็นอย่างดีครับขอบคุณครับ
เรียนท่านนายกกนกพรเดชเดโช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช คณะนักบริหารการงบประมาณระดับสูงทุกท่าน ท่านผู้อำนวยการ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ กระผมนายธนดลเกื้อพัก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้กระผมรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสได้เป็นตัวแทนในการกล่าวขอบคุณของผู้ที่ได้รับทุนในนาม นักเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช กับผมรู้สึกซาบซึ้งในความกรุณาของท่านนายกกนกพรเดชเดโช และนักบริหารการงบประมาณระดับสูงรุ่นที่เก้าทุกท่าน ที่ได้ให้โอกาสมอบทุนการศึกษาเป็นจำนวน สองร้อย ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท โดยมีการแบ่งให้แต่ละโรงเรียนดังนี้ โรงเรียนสาธิตองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนึ่งบ้านท่าเรือมิตรภาพที่ สามสิบ จำนวน ห้าสิบเจ็ด คน โรงเรียนสาธิตองค์การบริหารส่วนจังหวัดสอง บ้านสำนักไม้เรียบ จำนวน สามสิบห้า คน โรงเรียนบ้านน้ำโฉ จำนวน ยี่สิบหก คน โรงเรียนวัดสำนักขัน จำนวน สามสิบเอ็ด คน และโรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์ จำนวน ห้าสิบเอ็ด คน เงินทุกบาททุกสตางค์ที่พวกเราทั้งสองร้อยคนได้รับในวันนี้ นับเป็นบุญกุศลอันดียิ่ง ที่จะเป็นบันไดในการสร้างโอกาสแห่งการเรียนรู้ พวกเราทุกคนสามารถสร้างชีวิตที่ดีได้ ท่ามกลางมรสุมในท้องทะเลแห่งความไม่เท่าเทียมทางการศึกษา เรือจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างไรนั้น จำเป็นต้องมีกัปตันที่มีวิสัยทัศน์ มีนายหัวเรือและนายท้ายเรือที่มีความสามารถ ประกอบกับเหล่ากลาสีที่ร่วมแรงร่วมใจกัน ย่อมทำให้พลเรือที่อาศัยอยู่บนเรือ นามว่าเด็กและเยาวชนไทย สามารถผ่านพ้นวิกฤตความไม่เท่าเทียมทางการศึกษานี้ไปได้ ด้วยศักยภาพของคนในชาติ บูรณาการกับความคิดอย่างเต็มรูปแบบ ภายใต้ร่มพระบารมีแห่งองค์ราชันผู้ยิ่งใหญ่ มีทหารพระราชาผู้เกลิกไกรตรากตรำในหน้าที่ ไม่เสียดายแม้จะใช้เงินในการศึกษาเล่าเรียน ก็เลือกที่จะเรียนเพื่อสร้างอนาคต เพราะมนุษย์มิได้แตกต่างอันใดไปจากดวงอาทิตย์ ที่ไม่เคยหยุดส่องแสงสู่ดาวบริวารฉันใด มนุษย์ย่อมไม่หยุดพัฒนาตนสู่ความเจริญฉันนั้น ทุกท่านครับ กับผมรู้สึกดีใจในความกรุณาของท่านนายกกนกพรเดชเดโช ที่ได้สร้างโอกาสแห่งการเรียนรู้ เปรียบเสมือนกับการเปิดประตูสู่โลกกว้าง ซึ่งเป็นหนทางสู่ความเจริญ ให้ประเทศชาติได้ก้าวเดินด้วยความวัฒนา วันนี้พวกเราพร้อมครับ พร้อมที่จะเป็นคลื่นลูกใหม่ ที่จะร่วมกันพัฒนาชาติไทย ให้มีเด็กที่มีศักยภาพ และสร้างรากฐานวิถีชีวิตทางการศึกษา อย่างวัฒนาสถาพร จึงขอกราบขอบพระคุณครับ
นายธนดลเกื้อทักครับโรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์ได้รับรางวัลสุนทรพจน์ชนะเลิศภาคใต้และอันดับเจ็ดของประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาครับ ต่อไป เด็กหญิงมณพรนกเพชรป หกทับหนึ่งโรงเรียน วัดสำนักขันครับ
Good morning, ladies and gentlemen. I'm so proud to be here. May I introduce myself? My name is Manaporn Nokpet. I'm in grade six at Wat Samnakhan School. My principal is Mister Paitoon Pasomsi. Today, I would like to thank Missus Kanokporn Detdecho, the Chief Executive of the P A O and her friends, for providing us with this scholarship. I am very grateful. I promise I will spend it in an appropriate way. Thank you very much.
โรงเรียนวัดสำนักขันครับไม่ใช่โรงเรียนในเมืองครับเป็นโรงเรียนที่อำเภอจุฬาภรณ์ห่างไกลจากตัวเมืองนครศรีธรรมราชประมาณห้าสิบกว่าโลนะครับกิโลนะครับต่อไปครับเด็กหญิงสุรัตน์สวดีอมรวัฒน์นักเรียนโรงเรียนสาธิตอบจหนึ่งบ้านท่าเรือมิตรภาพที่สามสิบครับ
你好，洛坤福，新政机构主席，那个นพรเดชเดโช和经理尤算高记。大家好，我叫สุรัตน์สวัสดีอมรวัฒน์我是年级的学生，我的学校是洛坤第一师范的学校，校长是สุมนทาเพชรใส。今天我非常荣幸，因为洛坤第一师范的学校派我来讲感谢洛坤福行政机构主席和经理尤算高记，我非常感谢那个นพรเดชเดโช和经理尤算高记为我们的学生提供两百份奖学金，并感谢您提供这个机会并支持所有奖学生。
最后，我相信您为我们提供的两百份奖学金，为国家的进步创造了学习机会，并培养了有潜力的学生。谢谢。
โรงเรียนบ้านเธอมิตรภาพที่สามสิบนะครับท่านนายกได้ให้การสนับสนุนโดยเฉพาะห้องเรียนภาษาจีนนะครับ เฮดังๆนะครับแล้วก็กล่าวกันพร้อมกันนงสเก้าเฮ อีกครั้ง